อ่าพูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ปันปันมาทำอะไรคะ
เล่นของเล่นอะไรคะ
โอ้ยพูดเสียงเบาจังอะ
โก้
อ๋อเลไหนคะเลโก้มารีวิวดูสิคะเอามาดูสิคะ
อ้าวดูสิ เอาถ่ายเองถ่ายเอง
เองเหรอ
อาจจะจี้จับให้นะคะ
อืมนี่เหรอคะ
อันนี้ตัวอะไร
คน
อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนคะ ดี ดี ไอ วาย ที่ท็อปแลนด์นะคะ ยี่สิบอันไหนสิบหกบาทอันไหนสิบหกบาท
มีอาวุธ นี่มีอาวุธเยอะมาก
อ๋อมีอาวุธเยอะมากเลยนะคะที่บางที นี่มีปืนใช่ไหมคะแล้วก็มีดาบนะคะ
แม่บังดิ
มีปืนแล้วก็มีดาบด้วยนะคะ
แล้วก็มีกล้องส่องทางไกลด้วย
ไม่ใช่ ใช่กล้องส่องทางไกลโอ้ยแม่เกือบไม่เห็นเลยอะ
พอยัง
แล้วก็มีคนสีแดงใช่ไหมคะ
เอามันต้องลาก่อนสิ
พอยัง
อ่าพอแล้วถ้าพอแล้วก็ต้องอย่าลืมกดไลค์พูดสิ
กดแชร์
อ่ากดแชร์แล้วก็กดอะไรอีกคะ
กด subscribe
กด Subscribe ให้ช่อง
ตอนตอน
ปันปัน Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
หรือยัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย